กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นาด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับน้าโต๊ด3ตัวตรงกับวิเคราะห์บอลวันนี้บอลสเต็ป3วันที่ 16 มีนาคม 2565 วันนี้น้าโต๊ดจะมาวิเคราะห์บอล3คู่หรือเอามาให้ลงทุนกันเลยนะครับ คู่แรกเป็นคู่ระหว่างอาร์เซนอลพบกับลิเวอร์พูลเจอกันเวลาตี 3:15 นาทีนะครับส่วนคู่ที่2เป็นคู่ระหว่างไบรตันพบกับสเปอร์เจอกันเวลาตี 2:30 นาทีนะครับ ส่วนคู่ที่3คู่สุดท้ายเป็นคู่ระหว่างยูเวนตุสพบกับบียาร์เรอัลนะครับ เจอกันเวลาตี 3ตรงนะครับก่อนเราจะไปฟังน้าโต๊ดวิเคราะห์บอล3คู่นี้น้าโต๊ดขอสรุปผลบอลหน้า YouTube เมื่อคืนนี้ก่อนเลยนะครับคู่แรกเป็นคู่ระหว่างบอร์นมัธพบกับเรดดิ้งน้าโต๊ดให้อยู่ต่อไปทางบอร์นมัธก็ผลสกอร์จบลงไปที่1-1ก็ตายไปนะครับสำหรับคู่นี้ส่วนคู่ที่2เป็นคู่ระหว่างเบอร์มิงแฮมพบกับมิดเดิลสโบ น้าโต๊ดก็ให้อยู่ต่อไปทางมิดเดิลสโบผลสกอร์จบลงยิงไป2-0ก็กินไปเต็มๆนะครับ ส่วนคู่ที่3คู่สุดท้ายเป็นคู่ระหว่างเวสต์บรอมวิชพบกับฟูลแลม น้าโต๊ดให้อยู่ต่อไปทางฟูลแลม ก็ตายไปนะครับด้วยสกอร์1-0โดนยิงไปนะครับ เจ็บเหมือนโดนรถ10ล้อชนร่างถลายไปประมาณ3กิโลเลยนะครับสำหรับ เมื่อคืนนี้กิน1ตาย2นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังวิเคราะห์คู่แรกกันเลยนะครับ คู่แรกเป็นคู่ระหว่างอาร์เซนอลพบกับลิเวอร์พูลฟอร์มการเจอกันของทั้งสองทีมใน10นัดที่ผ่านมาอาร์เซนอลชนะ1เสมอ4แพ้5เกมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นโดยรวมของทั้งสองทีมกันเลยนะครับ ฟอร์มการเล่นโดยรวมของทีมเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลใน5นัดที่ผ่านมาชนะ5ยังไม่เสมอยังไม่แพ้ยังไม่มีเลยนะครับนอกจากชนะ ของอาร์เซนอล เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นในบ้านของอาร์เซนอลกันนะครับฟอร์มการเล่นในบ้านของอาร์เซนอลใน5นัดที่ผ่านมา ชนะ3เสมอ1แพ้1นะครับในนัดล่าสุดก็ไปชนะกับเลสเตอร์ซิตี้ไปที่2-0นัดก่อนหน้านี้ก็ชนะกับวูฟแฮมตันไปที่2-1นะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งทีมเยือนกันเลยนะครับ ฝั่งทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลฟอร์มการเล่นโดยรวมใน5นัดที่ผ่านมา ชนะ3เสมอ1แพ้1นะครับในนัดล่าสุดก็ไปชนะ ไบรตันไปที่2-0นะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นนอกบ้านของลิเวอร์พูลกันเลยนะครับ ฟอร์มการเล่นนอกบ้านของลิเวอร์พูลใน5นัดที่ผ่านมาชนะ5ยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับ ในนัดล่าสุดก็ไปชนะไบรตันไป2-0นัดก่อนหน้านี้ไปชนะอินเตอร์มิลานไปที่2-0เช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตารางคะแนนของทั้ง2ทีมกันเลยนะครับ ตารางคะแนนของทั้ง2ทีมอันดับที่2ลิเวอร์พูลแข่ง28มีคะแนนอยู่66คะแนน อันดับที่4อาร์เซนอลแข่ง26มีคะแนนอยู่51คะแนนนะครับสำหรับคู่นี้น้าโต๊ดขอเลือกเชียร์ไปทางอาร์เซนอลละกันนะครับ น้าโต๊ดคิดว่าอาร์เซนอลเอาอยู่แน่นอนกับราคาที่เปิดมานะครับ เดี๋ยวเราไปคู่ที่2กันเลยนะครับคู่ที่2เป็นคู่ระหว่างไบรตันพบกับสเปอร์ฟอร์มการเจอกันของทั้งสองทีมใน10นัดที่ผ่านมาไบรตันชนะ2เสมอ1แพ้ให้กับสเปอร์ไปถึง7เกมเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นโดยรวมของทั้ง 2 ทีมกันเลยนะครับ ฟอร์มการเล่นโดยรวมของทีมเจ้าบ้านอย่างไบรตันใน 5 นัดที่ผ่านมา แพ้ 5 เกมติดเลยนะครับ ในนัดล่าสุดแพ้ให้กับลิเวอร์พูลไปถึง 2-0 เลยนะครับ นัดก่อนหน้านี้ก็แพ้ให้กับนิวคาสเซิลที่ 2-1 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นในบ้านของไบรตันกันเลยนะครับ ฟอร์มการเล่นในบ้านของไบรตันใน 5 นัดที่ผ่านมา เสมอ 2 แพ้ 3 ยังไม่ชนะใครเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งทีมเยือนกันเลยนะครับ ฟอร์มการเล่นโดยรวมของทีมเยือนอย่างสเปอร์ใน 5 นัดที่ผ่านมาชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 เกม ในนัดล่าสุดก็ไปแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 3-2 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นนอกบ้านของสเปอร์กันเลยนะครับ ฟอร์มการเล่นนอกบ้านของสเปอร์ใน 5 นัดที่ผ่านมาชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมกันเลยนะครับ ตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมอันดับที่ 8 สเปอร์แข่ง 27 มีคะแนนอยู่ 45 คะแนนนะครับ ส่วนอันดับที่ 13 อย่างไบรตันแข่งไป 28 มีคะแนนอยู่ 33 คะแนนนะครับ สำหรับคู่นี้ น้าโต๊ดขอเลือกเชียร์ไปทางไบรตันแล้วกันนะครับ อยู่รองไปเลยสำหรับคู่นี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปคู่ที่ 3 กันเลยนะครับ คู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ เป็นคู่ระหว่างยูเวนตุสพบกับบียาร์เรอัล ฟอร์มการเจอกันของทั้ง 2 ทีมเพิ่งเจอกันมาแค่ 2 เกมนะครับ ในนัดล่าสุดก็ไปเจอกันก็เอาเสมอกันไปที่ 1-1 เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นโดยรวมของทั้ง 2 ทีมกันเลยนะครับ ฟอร์มการเล่นโดยรวมของยูเวนตุสทีมเจ้าบ้านใน 5 นัดที่ผ่านมา ชนะ 4 เสมอ 1 ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ ฟอร์มการเล่นโดยรวมของยูเวนตุส เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นในบ้านของยูเวนตุสกันเลยนะครับ ฟอร์มการเล่นในบ้านของยูเวนตุสใน 5 นัดที่ผ่านมาชนะ 4 เสมอ 1 ยังไม่แพ้ใครเลยใน 5 นัดที่ผ่านมา ในนัดล่าสุดก็ไปชนะกับสเปเชียไปที่ 1-0 นัดก่อนหน้านี้ก็ไปเสมอกับโตริโนไปที่ 1-1 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งทีมเยือนกันเลยครับ ฝั่งทีมเยือนอย่างบียาร์เรอัลใน 5 นัดที่ผ่านมา ชนะ 2 แพ้ 3 เกมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมกันเลยนะครับ ตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมไม่มีนะครับ มีแบ่งเป็นกลุ่มเตะกันไปนะครับ สำหรับคู่นี้น้าต้นก็ขอเลือกเชียร์ไปทางยูเวนตุสแล้วกันนะครับ สำหรับ เกมเจ้าบ้าน น้าต้นขอเลือกเชียร์ไปทางยูเวนตุสแล้วกันนะครับ ถ้าท่านไหนติดขัดปัญหาเรื่องใด ให้มองมุมด้านล่างหน้าจอและสอบถามทักเข้ามาสอบถามน้าโต๊ดกันได้เลยนะครับ หรืออยากได้นอกเหนือจาก 3 คู่นี้ในกลุ่ม VIP ก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกๆท่านเฮงๆรวยๆ โชคดีกันทุกท่าน สวัสดีครับ